สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับ Anews Time นะครับ วันนี้มาเจอกันประจำวันจันทร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ อาจจะเสียงดังนิดนึงครับ อยู่ที่ปั๊มน้ำมันริมถนน พอดีกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับ มาเยี่ยมคุณแม่ไม่ค่อยสบายกำลังจะเดินทางกลับนะครับ แต่งตัวอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์มา ก็ เดี๋ยวมาอัปเดตข่าวสารนิดนึงนะครับ เรื่องการเช็คสิทธิ์นะครับของผู้ที่ลงทะเบียนใหม่นะครับ ในโครงการเราชนะ เปิดให้ลงทะเบียนมาตั้งแต่วันที่ 29 กุมภาพันธ์ เอ้ย โทษทีครับ 29 มกราคม แล้ววันนี้เริ่มเช็คสิทธิ์ได้วันแรกนะครับ หลายคนเข้าไปเช็คสิทธิ์บอกว่าไม่พบข้อมูลบ้าง นะครับ ลงข้อมูลไม่ถูกต้องบ้างอะไรต่างๆ นานาเหล่านี้เนี่ย ผมมีคำแนะนำแบบนี้นะครับว่าถ้าเข้าไปเช็คสิทธิ์แล้วนะครับ ท่านมั่นใจว่าท่านกรอกข้อมูลชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด พร้อมเลขบัตรประจำตัวประชาชนถูกต้องนะครับ ก่อนที่จะกดตรวจสอบสิทธิ์ ท่านมั่นใจว่าท่านกรอกถูกต้องแล้วข้อความมันแสดงขึ้นว่า ไม่พบข้อมูลนะครับ หรือว่า พอเข้าไปเช็คอีกทีบอกข้อมูลนี่ลงทะเบียนแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ที่มันไม่ใช่ ข้อความที่บอกว่าท่านได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ หรือท่านไม่ได้รับสิทธิ์ นะครับ ขอให้ท่านผู้ชมจำอยู่2คำนะครับ ประโยคแรกคือท่าน ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะจะเป็นตัวหนังสือสีเขียว นะครับ เป็นตัวหนังสือแล้วก็จะมีแถบสีเขียวไฮไลท์เอาไว้ให้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือท่านไม่ได้รับสิทธิ์ อันนี้จะเป็นไฮไลท์สีแดงเอาไว้นะครับ ถ้าไม่ใช่2ข้อความนี้ ขอให้ท่านผู้ชมรอตรวจสอบวันต่อไปนะครับ คือวันนี้มันเป็นวันแรก แล้วอย่างที่ผมพูดในคลิปเมื่อคืนว่าเขาจะนับประมาณสัก10วันนะครับ สมมุติท่านลงทะเบียนวันที่ 29 มกราคมเนี่ย วันนี้ท่านจะครบ 10 วันแล้วก็สามารถตรวจสอบสิทธิ์ ส่วนใหญ่จะตรวจสอบข้อมูลเสร็จนะครับ กระทรวงการคลังจะตรวจสอบข้อมูลที่เราลงทะเบียนไปเนี่ยเรียบร้อยก็จะแจ้งผลว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ส่วนท่านใดที่ ข้อความมันแจ้งนอกเหนือจากได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ ไฮไลท์สีเขียวกับสีแดง ถ้ามันนอกเหนือจากนี้นะครับ แล้วก็ท่านใดที่ลงทะเบียนในวันที่ 31 มกราคม 30 มกราคม หรือวันที่ 1 กุมภาพันธ์เนี่ย ก็ให้ท่านรอทยอยนะครับ ค่อยๆหาเวลาว่างตรวจสอบวันต่อไปนะครับ ไม่ต้องรีบตรวจสอบวันนี้ทั้งหมดนะครับ ส่วนท่านใดที่ลงทะเบียนแล้วนะครับ ได้รับสิทธิ์ ก็ให้ดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตังสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อรอรับสิทธิ์ในวันที่ 18 นะครับ แล้วก็วันที่ 18 กุมภาพันธ์จะเป็นวันที่คนที่มีแอปเป๋าตังเนี่ยจะสามารถ เข้าไปกดยืนยันเพื่อรับสิทธิ์ได้นะครับ ก็แจ้งให้ทราบแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกับ Anews Time ได้ใหม่ครั้งต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ วันนี้กำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับนะครับ อยู่ที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมากำลังจะมุ่งหน้ากลับนครปฐมบ้านคุณภรรยานะครับ มาด้วยกัน2คนอ่ะไปแล้ว โชคดีมีความสุขทุกท่าน เดี๋ยวจะพยายามตอบคอมเมนต์ทุกท่านนะครับ บ๊ายบาย